เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Sunny ครับปี สองพันสี่ สวยใสสภาพดีเลยภายใน วี ไอ พี ด้วยครับ หน้าตาหลักแสนราคาหลักหมื่นคันนี้เจ้าของขายเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับราคานี้รถบ้านครับไม่เคยแก๊สขายถูกๆ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพร้อมใช้งานได้เลยถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลยเดินไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนมีครบเลยนะครับรถเครื่องดีเกียร์ดีขี่ปกติช่วงล่างแน่นไม่มีดัง ขี่นิ่มๆเลยสีสันยังสวยเงางามตามรูปเลยนะครับก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย แอร์เย็นเพลงเพราะครับภายในสวยประตูเซ็นทรัลล็อกเบาะหนัง เนี่ยพิกัดดูรถอยู่ อยุธยานะครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ